คุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมครับ ปาฏิหาริย์มักจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้เห็นง่ายๆ บางครั้งก็มาในรูปแบบของความบังเอิญด้วยซ้ำ แต่บางครั้งปาฏิหาริย์ก็เกิดกับคนที่พยายามมากพอ ราวกับเป็นรางวัลให้กับหยาดเหงื่อของคนที่ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา และนักเตะคนนี้ก็คือคนที่คว้าโอกาสและสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมากับมือ เขามีชื่อว่า Jamie Vardy ครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่ากองหน้าจากลีกรองที่เพิ่งพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา ตอนที่เขาระเบิดฟอร์มฆ่าทีมยักษ์ใหญ่ในลีกนั้นเขาทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง การเปลี่ยนสปีด หลายจังหวะที่เราจะเห็นเขาคอยวิ่งจ็อกกิ้งเพลินๆเพื่อคอยดูแนวรับของอีกฝั่งนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาเห็นช่องว่าง เขาจะสับเท้าแล้วก็เปลี่ยนสปีดเพื่อฉีกหนีกองหลังทันที ซึ่งเพียงแค่ไม่กี่เมตรเนี่ย เขาก็สามารถเข้า top speed แล้วก็หลุดจากตัวประกบได้ทันทีเลยนะครับ ข้อที่สอง การวิ่งล่อ ในจังหวะที่กำลังขึ้นเกมรุก เขามักชอบดึงตัวประกบให้ออกไปทางกว้างก่อน ไม่ใช่เพื่อสร้างพื้นที่ให้เพื่อน แต่ก็เป็นเพื่อตัวเขาเองนั่นแหละครับ เพราะทันทีที่เขาเห็นช่องว่างและจังหวะที่เพื่อนจะส่งบอลทะลุมาให้ได้ เขาจะวิ่งตัดหลังหรือเปลี่ยนทิศทางวิ่งกลับมาทันทีในจังหวะที่กองหลังเผลอ ทำให้หลุดจากตัวประกบได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สาม ยิงแบบไม่จับ เขาเป็นนักเตะที่ยิงจังหวะแรกได้ดีมากๆนะครับ และส่วนใหญ่ลูกยิงของเขาก็มักจะซัดเต็มข้อเหมือนไม่สนอะไรด้วย ทว่ามันกลับเข้ากรอบ แล้วก็แสกหน้าผู้รักษาประตูมานักต่อนักแล้วล่ะครับ ข้อที่สี่ วิ่งใส่ไม่หยุด แนวรับอีกฝั่งมักจะปวดหัวมากๆเวลาเจอวาร์ดี้นะครับ เพราะว่าเขามีทั้งสปีดและก็ความฟิต ซึ่งเขาชอบวิ่งเข้าไปกดดันแนวรับ และก็คอยหาจังหวะฉกบอลตลอดเวลา จนอีกฝั่งขึ้นเกมได้ยาก และบางครั้งก็ผิดพลาดจนทำให้เขาได้ยิงประตูเพิ่มนั่นเองครับ ข้อที่ห้า สัญชาตญาณกองหน้า การอยู่ถูกที่ถูกเวลา จังหวะการเลือกยิง สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถฝึกกันได้ครับ ซึ่งวาร์ดี้เนี่ยมีสิ่งที่ผมว่าไว้อยู่เต็มเปี่ยม ทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในช่วงพีคของเขาเลยแหละครับ ถ้าอยากเล่นแบบวาร์ดี้ต้องทำยังไง ฝึกการเพิ่มสปีดต้น นั่นก็เพื่อให้สามารถสับสปีดได้ไว และก็สามารถฉีกตัวประกบได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ดึงตัวประกบและอ่านจังหวะ ข้อนี้นอกจากจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมด้วยการดึงตัวประกบออกไปด้านข้างแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเราจะได้พื้นที่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนจ่ายทะลุมาได้เนี่ย แล้วเราได้วิ่งตัดหลังเขา เราก็จะมีโอกาสได้เข้าไปดวลเดี่ยวเลยด้วยซ้ำนะครับ ฝึกการยิงแบบไม่จับ ข้อนี้ไม่ได้มีแค่การยิงในกรอบเขตโทษหรือว่าการ tap in หน้าปากประตูนะครับ แต่รวมถึงการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษเมื่อบอลไหลมา รวมทั้งการยิงวอลเล่ในจังหวะเดียวด้วยนั่นเอง เพิ่มความฟิตและการอ่านทางบอล เราจะเห็นว่าวาร์ดี้เนี่ยมีการวิ่งกดดันกองหลังอีกฝั่งตลอดหรือไม่ก็วิ่งไปถึงโกลเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเขามักจะวิ่งโดยการปิดทางบอลที่อีกฝั่งจะส่งไปด้วยได้ ทำให้อีกฝั่งเนี่ยถ้าเกิดว่าลนลานและส่งผิดจังหวะเนี่ยเราก็จะตัดบอลได้ง่ายๆนั่นเองครับ คาดการณ์จังหวะล่วงหน้า ข้อนี้อยู่ที่การฝึกซ้อมของแต่ละคนและก็ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ต้องรู้ว่าเวลาเพื่อนจะเปิดบอลเนี่ยเราควรจะไปอยู่ตรงไหน ตรงไหนที่แบบว่ากองหลังเนี่ยไม่สามารถมาถึงเราได้ รวมทั้งจังหวะที่แบบว่ามีบอลกระชอกออกมา หรือว่าจังหวะที่เราต้องเก็บตกเนี่ยเราควรไปอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อให้มีโอกาสได้ประตูมากขึ้นนั่นเองนะ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นแบบ Jamie Vardy นะครับที่เลือกทำคลิปของเขาขึ้นมาก็เพราะคิดว่าน่าจะมีแฟนๆหลายคนในประเทศไทยนะครับที่เชียร์เลสเตอร์ซิตี้อยู่นะเพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยด้วย แล้วกองหน้าคนนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรที่ไม่ว่าใครที่มาเชียร์ทีมนี้ก็ต้องรู้จัก แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับ ก็ด้วยทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็สไตล์การเล่นนะครับ แบบว่ายิ่งช่วงที่เขาพีคที่พาทีมคว้าแชมป์นะครับ โอ้โห มีครบทั้งความเร็วทั้งแบบความคมนะครับ จบสกอร์ได้สะใจมากๆเลยนะครับ เวลาดูคลิปทีไรก็แบบมันตลอดเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าอยากได้เป็นนักเตะคนไหนหรือว่านักเตะทีมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองหยิบมาทำดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ